สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดข้างทางเส้น 226 นะครับ ตลาดตรงนี้ก็จะขายของป่านะครับ จำพวกเห็ดแล้วก็ปลาชีนะครับ แต่วันนี้ที่เหลือบมาเห็นแดงๆ นะครับ เป็นลูกอะไรสักอย่างนี่เขาเรียกผีพวนเนาะ ผีพวน อันนี้ขายยังไงแม่ค้า
จานละ 20 ค่ะ
จานละ 20 บาท โอ้ ไม่แพงเลยครับนี่ ตอนนี้เห็ดก็ยังมี เห็ด โอ้ เห็ดหลายอย่าง เห็ดไข่
เห็ดตะไคร้ เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า เห็ดหนังแล ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าแม่ค้าหายไปไหนหมดนี่
แม่ค้าเข้าป่า
เข้าป่า
วันนี้ อ๋อ ขายดีหมดแต่เช้ากันเลยเข้าป่าไปหารอบบ่าย
อ๋อ บอกครับ เขาบอกว่าขายหมดแล้ว ไปหามาเพิ่มอีก
จ้า ไปหามาเพิ่ม
ครับ เอาผีพวน อันเป็นถุงก็เหมือนกันใช่ไหมครับนี่
อันนี้จะไปส่งเขาจ้ะ
อ๋อ นี่เอาไอ้จานนี่แหละ อ่ะ หนึ่งจาน ใส่ถุง 20 บาทแม่นบ่
20 บาท
20 บาท 20 บาท แม่ค้าลดให้นะครับ ปกติขายกองละ 5,000 นะนี่
<laughs>
เออ ผีพวน ผีพวน เห็นแล้วเปรี้ยวปากครับ เห็นไม่ได้เปรี้ยวปาก
ของสูง
ของสูง
โอ้ย สูง
แม่น โอ้ อาหารชั้นสูงเนาะ
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง
ถ้าไม่แข็งแรงจริงหาไม่ได้
หาไม่ได้ อันนี้หาเองหรือว่า
หลานค่ะ
หลาน อ๋อ หลานไปขึ้นมา
ผู้ชายต้องผู้ชาย
อ๋อ
ขึ้นเองแล้วทีนี้จะตกค่ะ
ไม่เอาดีกว่า
แล้วหน้ามืด
อ๋อ ครับ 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 นี่นะครับ แม่ค้า
เอากี่จานเนี่ย
เอาจานเดียว เอาสองก็ได้ สองก็ได้ เอา
สามจานแล้ว 50 บาทไป
ฮะ เอาสามเลยนะ
จานแล้ว
เอาใส่มา อย่างนั้น สามก็สาม
50
แม่ค้าแถมลดให้อีก 10 บาท ขอบคุณมากครับ เช้านี่มาเยอะไหมครับ แม่ค้า หรือว่าเจ้าเดียว
เกือบทุกร้าน
เกือบทุกร้านเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ ตอนนี้จะ 11 โมงแล้วครับ
วันนี้เขา
อ๋อ
เยอะ
ถ้าท่านใดจะมาซื้อเห็ดก็ต้องมาเช้าๆ นะครับ ครับ
แต่ ครับ มาอีกทีก็รอบเย็น
อ๋อ รอบ
เข้าไปแล้วเขาก็จะออกมา
อ๋อ ออกมารอบบ่าย มาขายตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ ของเรามีแต่เห็ดหาเอง
เห็ดหาเองครับ ไม่มีเห็ดรับมานะครับ เห็ดหาได้ในริมป่าชีนี่แหละ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชม มาให้ดูบรรยากาศนะครับ ตลาดริมข้างทางเส้น 226 นะครับ สายสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ท่านผู้ชมคงจำได้เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ผมได้มาถ่ายให้ผู้ชมดูนะครับ วันนี้ก็ยังมีเห็ดอีกนะครับ เห็ดอีกมากมายเลยครับ นี่แม่ค้ากำลังขายอยู่ ถุงละจักบาท
ถุงละ 50 ถุงละ 100
ถุงละ 50 ถุงละ 100 มีเยอะแยะเลยครับ นี่เห็ด
ตะไคร้ เห็ดละโงก
เห็ดตะไคร้ เห็ดละโงก เจ้าอาลือนี่สิเลย
อันนี้มันนก
อ๋อ มันนกก็มี
มันนก มันเขียด หอยนา
โอ้ เยอะแยะ หอยนาก็มี
จ้ะ ปลากด ปลากด
โอ้ ปกติตลาดตรงนี้ก็จะขายของป่าปลาชี แล้วก็มีผีพวนเนาะ <laughs> อ๋อปลาก็มีนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกต น้ำยังไม่มีนะครับ น้ำยังน้อยอยู่ แต่ว่าปลาก็ยังหาได้อยู่ เดี๋ยวดูก่อนแม่ค้าอู้นี่ปลาเยอะแยะเลยนี่ โอ้ ปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ ปลาหลดปลา เขาเรียกปลาอะไรนี่ ไตรเชียงนี่ครับปลาโอ้ยไตรเชียง ปลาโคด
แล้วกดจ้า
ครับโอ้เห็ดก็มีแม่ค้านี่แม่ค้าบอก เอาผีพวน จานละกี่บาทครับนี่
40
จานละ40อาหารชั้นสูง อันนี้หามาเองไหม อ๋อครับ โอ้นี่เพิ่งมาจากป่ามั้งนี่
เห็ดละโงกจ้ะ
โอ้เห็ดละโงก โอ้ เยอะแยะเลยครับนี่เห็ด
เนี่ยวันนี้ขายแต่ผลไม้ก็พอแล้วค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
วันนี้ขายแต่ผลไม้
ขายแต่ผลไม้
เห็ดไม่มีใครซื้อเลย
เห็ดไม่มีใครซื้อ ผมอยากซื้ออยู่เห็ดแต่ว่าแม่บ้านผมก็หานี่ โอ้เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้าอ่อนๆเลยขึ้นแล้วมัน
เออ หน้านี้ยังมีเห็ดเพาะอยู่ด้วย เยอะเลยครับนี่ อันนี้ขายจานยังไง
80 บาท 100
จานละ 80 บาท เห็ดตะไคร้
100 200 150
โอ้เยอะเลยนี่ก็เห็ดละโงกเมื่อกี้มึงเอามาเป็นถุงเลยนี่ ถุงเบอเร่อเลยครับนี่
ในตะกร้าก็ยังไม่ได้ไปแยกเลย
โอ้ โอ้อันนี้หาเองหรือว่า
รับเข้ามาในบ้าน
รับเข้ามามีคนหาอยู่แล้วเนาะ
ว่า
ในป่าชีตรงนี้ก็เห็ดกำลังขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าปีนี้เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แล้งเนาะ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แล้งเห็ดก็เลยขึ้นตลอดเลยนี่ แต่แม่ค้าไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้แม่ค้ามีสองเจ้าตรงนี้ ครับก็ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับ
แม่ค้าไป ขุดมัน
อ๋อแม่ค้าไปทำอะไรนะ
ไปขุดมัน
ไปขูดมัน โอ
มันกำลัง้
หากินหลายอย่างแท้นี่
แม่ค้าบอกขายเห็ดเงียบไปขุดมันดีกว่า
ครับ อ๋อขายเห็ดเงียบก็เลยต้องไปขุดมัน ครับก็เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สงสารแม่ค้านะครับแม่ค้าเงียบๆก็แวะมาหาซื้อเอานะครับนี่ มีหลายอย่างมีทั้งเห็ดมีทั้ง ผีพวนนี่ผมได้แล้วนี่2 ถุงเมื่อกี้ก็ซื้อแม่ค้าทางนู้นอีกถุงหนึ่ง ครับขอบคุณแม่ค้าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ